สวัสดีครับทุกท่านครับ สุมไก่ออสเมนมิวสิกครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้อากาศร้อนนะครับ ไก่นม ตัวเมียเริ่มคอดังนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ สามเอี่ยวนะครับ สายหลักนะครับสามเอี่ยว สามเอี่ยว นี่ผสมญี่ปุ่นนะครับ ผสม สายอาจารย์สมานทองคำนะครับ ท่านใดอยากสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ผมไก่ออสเมนมิวสิกครับ